สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่รักแล้วก็ ชื่นชอบในการเกษตรทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่าน ว่าจะเป็นในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจบ้านสวนสามัญชนนะครับ เมื่อนี้สีภาพพี่น้องไปตัด หญ้าหวานนะครับ มาให้หมูกินนะครับ ตอนนี้ ผักเบิดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับว่า หมูป่าจะกินหญ้าหวานบ่ครับเบิ่งกันครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้หญ้าหวานแล้วครับ ตอนนี้ผมตัดแล้วก็ไปกองไว้อยู่บริเวณ หน้าคอกนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปเบิ่งครับ เป็นหญ้าหวานนะครับเพิ่งตัดมาสดๆเลยนะฮะ เป็นหญ้าหวานที่ปลูกเองนะครับจากทางสวนนะไปเบิ่งกันครับผมไปครับ ไป บริเวณคอกกันครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นหญ้าหวานที่เราตัดมาไว้แล้วนะครับ เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เขาจะโยนให้ เขากินนะครับเดี๋ยวผมจะโยนให้กินนะครับ นี่นะครับให้เบิ่งว่าเขากินบ่ครับเขากินนะครับ สำหรับหญ้าหวานนะฮะ ก็สิกินบ่เร็วดอกครับ เพราะว่า ใบมันมีคมมีหยังมันก็ค่อยๆกินไปนะครับ สำหรับหญ้าหวานนี่นะครับเอามาให้กิน อ่าเป็นช่วงอาหารว่างแทนใบกล้วยใบหยังสี มันสิได้สารอาหารมากันนะครับเพราะว่า อ่า บริเวณหญ้าหวานนะครับ บริเวณลำต้นของเขานะครับ มีสารอาหารสูงนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้เบิ่งนะครับ ว่าสารอาหารของหญ้าหวาน มีอย่างแน่นะครับ ค่อนข้างจะสูงกว่าหญ้าเนเปียนะครับตามความเข้าใจผมนะครับเดี๋ยวผมไปศึกษาข้อมูลอีกเทื่อนึงนะครับ แต่ว่า รายละเอียดที่ อาจจะศึกษามาครับก็สูงกว่าหญ้า เนเปียนะครับ แล้วก็บริเวณลำต้นมันสีอ่อนกว่านะครับอ่อนกว่าหญ้าเนเปียนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นพ่อพันธุ์หมูป่านะครับอายุประมาณสองปีนะฮะ ตอนนี้แม่พ่นแม่พันธุ์ผมเนี่ยครับยังอยู่ประมาณสามตัวนะครับ มีตัวหนึ่งตัวตัวตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามตัวนะครับส่วนตัวผู้ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเป็น ตัวที่พี่เพิ่นขอเอาไว้ไปเลี้ยงนะครับ กองไว้หลายๆสิเนี่ยครับบ่เหลือดอกครับมื้ออื่นเช้าก็เบิดแล้วครับ ใช้เวลาบ่กี่ชั่วโมงดอกก็ค่อยๆกินไปนะครับ ส่วนที่กินเราก็ เฮ็ดให้เขา อยู่ท้อง สิเป็นส่วนลำต้นนะครับ แล้วเขาสิเลาะกินใบไปก่อนนะครับ เขาเลี้ยงหมูป่าฝูงหนึ่งนะครับ อ่า ฝูงหนึ่งหรือว่า หกถึงเจ็ดตัวนะครับ ควรปลูกหญ้า หญ้าหวานนะครับ ควรปลูกหญ้าหวานไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสองไร่นะครับ แล้วก็ มีมันสำปะหลังจักไร่หนึ่งนะครับ สองอย่างนี้ครับ สามารถหมุนเวียนกันได้นะครับ สลับให้กินระหว่างมันสำปะหลังแล้วก็ หญ้าหวานนะครับ มันสำปะหลังในช่วงที่เป็นหน้าแล้งนะครับ เราก็สามารถเอามาตากนะครับ แล้วก็ใส่กระสอบไว้ ให้กินยามที่มันขาดแคลนอาหารนะครับ เป็นมันสำปะหลังตากแห้งนะครับ สามารถเก็บไว้ได้ดนนะครับ กินดีนะครับ กินดีแล้วก็อยู่ท้องน้ำนะครับ สามารถลดต้นทุนในการซื้ออาหารได้หลายเติบนะครับ เบิ่งมุมมุมอื่นดูครับ หญ้าหวานนี่มันกินได้ทั้งงัวทั้งหมูนะครับ ไก่ก็กินได้นะครับ นะฮะ ไอ้ส่วนที่มันจะมีสารอาหารนะครับจะเป็นส่วนนี้ครับ อ่า เป็นส่วนของลำต้นนะครับ ถ้าสำหรับผู้ใดที่ ให้มันกินแรกๆมันบ่ค่อยกินบ่ค่อยหยังก็อย่าไปฝ่าไปตกใจนะครับ เพราะว่ามัน อยู่ในช่วงกำลังลองกินเบิ่งนะครับ มันสิบ่กินซุ่มสี่ซุ่มห้านะครับ มันสิค่อยกินไปเรื่อยก่อนนะครับ แล้วก็เที่ยวที่สองที่สามนะครับก็ง่ายแล้วครับ ถ้าเขาหูว่ามันกินได้เป็นอาหาร แล้วก็หญ้าหวานมีรสชาตินะครับ มันสิมีรสชาตินะฮะ สิมีรสชาติมากกว่าพวกใบตอง ต้นกล้วยนะครับ ก็เอา วิธีลดต้นทุนนะครับ มาฝากพี่น้องกันนะครับ เป็น วิธีง่ายๆนะครับ ที่พี่น้องสามารถ นำไปใส่ได้ปรับใส่ได้นะครับ โดยที่ใส่ต้นทุนเพียงน้อยนิดนะครับ ก็นำเคล็ดลับมาฝากพี่น้องนะครับ มันก็บ่เป็นเคล็ดลับหยังหรอกครับ เป็นวิธีลดต้นทุนง่ายๆนะครับ เพื่อผู้ใดมีวิธีลดต้นทุน ในการเลี้ยงอีกก็สามารถบอกผมได้นะครับ แนะนำกันเข้ามานะครับ ก็จะได้เป็นแนวทางให้ผู้ที่ผู้อื่นได้ศึกษานำครับ ครับสำหรับก็ พี่น้องนะครับ อยากให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าผมเฮ็ดได้ก็ สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็ เอาวิธีลดต้นทุนของการเลี้ยงหมูป่าครับมาฝากนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้ามีข้อแนะนำเองดีก็ฝากไว้ได้นะครับ รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ ก็สิ พยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ไปไสนะครับ และก็ขอบคุณสำหรับการการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งปลายนิ้วเป็นหนึ่งกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปนะครับ จากพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับผม